เช้านี้เราจะมีการฟังกิจการ2 42 47เราฟังครั้งที่แล้วนะฮะวันนี้จะฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอยู่ในคนละหัวข้อเพื่อเราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับผมอ่านให้ฟัง อ่านกับผมแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคผมทราบกันแล้วกันเขาทั้งหลายได้ขมักเขม้นฟังคำสอนของจำพวกอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรม ทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและการอธิษฐาน ผม44นะครับบรรดาผู้ที่เชื่อนั้นอยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียวและทรัพย์สิ่งของเขาเหล่านั้นก็เอามารวมกันเป็นของกลาง เขาได้ร่วมใจในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของเขาร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไปเช้านี้เราจะมีการฟังความเข้าใจพระธรรมตอนนี้ผมคิดว่าน่าสนใจและก็สำคัญมาก ที่นี่หลายคนมีลูกใครมีลูกครับยกมือหน่อยฮะ <laughs> มีลูกใช่ไหมฮะ พี่น้องอาจจะจำภาพนี้ได้นะครับเด็กที่มีอายุประมาณ1ขวบถึง2ขวบอาจจะเป็นลูกท่านสมัยเด็กๆความสามารถในการควบคุมกล้ามเนื้อและการทำงานของสมองนั้นอาจจะยังไม่ได้ดีมากนัก ตัวอย่างเช่น การใช้กล้ามเนื้อมือ ไปจับอาหารจับช้อนจับส้อมก็ยังไม่ได้ดีสมองสั่งให้มือไปจับแต่มือเองจะเอาอาหารเข้าปาก เขาเรียกว่า มันยังทำงานไม่ได้ดีและภาพอาจจะเป็นภาพแบบนี้คือภาพต่อไปก็คือเคยเห็นเด็กกินไอติมไหมครับ ทำไมมันเลอะปาก ก็เพราะว่าสมองสั่งบอกว่าฉันจะกินมือฉันไปหยิบแต่การเอาไอติมมาเนี่ยมันไม่เข้าปากเพราะอะไรเพราะว่าการทำงานของมือกับสมองกับปากเนี่ยมันยังไม่เข้ากัน นึกไหมบางทีหยิบมาต้องเอาปากเข้าไป <laughs> ไม่ใช่เอาอาหารเข้าปากแต่เอาปากเข้าไปหามืออะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าการทำงานของร่างกายมีอวัยวะครบ32แต่การประสานงานนั้นยังไม่ได้ดี เคยเห็นเด็กโยนรับลูกบอลไหมครับเคยโยนลูกบอลกับเด็กไหมครับเราโยนไปเด็กโยนลูกบอลให้เด็กเด็กเห็นเด็กอ้ามือรับ แต่ลูกบอลตกตรงนี้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาเห็นเขาคิดว่ามันรับได้แล้วแต่จริงๆมันรับไม่ได้เพราะอะไรเพราะความคิดเขาคิดว่ามือเขาจับได้แต่ในความเป็นจริงเขาจับไม่ได้เพราะตาที่มองสมองสั่งงานกับมือที่เข้าไปรับมันประสานกันไม่ได้แม้อวัยวะทั้งหมดเป็นร่างกายเดียวของเด็กคนนั้นสมประกอบ32ไม่มีอะไรบกพร่อง แต่ความบกพร่องณเวลาที่เด็กยังเป็นเด็กอยู่คือพัฒนาการ การประสานงานกันยังทำไม่ได้ไม่ดีนัก สิ่งนี้เกิดกับคริสตจักรเหมือนกัน เมื่ออวัยวะพระคัมภีร์เปรียบผู้เชื่อเป็นเหมือนกับอวัยวะในร่างกายเป็นแขนเป็นขาเป็นหูเป็นตาพระเยซูเป็นศีรษะเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อเราจึงเหมือนเป็นร่างกายของพระเยซูคริสต์ และแน่นอนว่าเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักพระเจ้ามากหลายคนอาจจะไม่ได้เติบโตกับพระองค์มากหลายคนเขาเรียกว่ายังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณคือเอาใจตัวเองเอาความคิดตัวเองเป็นหลักมีความหยิ่งอยู่เบื้องหลังดังนั้นเองการที่จะเอามาประสานกันเนี่ยมันบางทีมันไปไม่ได้คนนึงบอกว่าช่วยเอารับบอลหน่อยอีกคนนึงก็บอกฉันทำแล้วแล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็เกิดการทะเลาะกัน เพราะอะไรครับเพราะร่างกายประสานกันไม่ดี การมาเป็น christian จึงไม่ได้เป็นการติดตามและเชื่อในพระเยซูเท่านั้นแต่การที่เอาตัวเราเองแต่ละคนมาเพื่อเราจะประสานกันให้ได้ กิจการที่เราได้อ่านไปเองเป็นเหตุการณ์ที่คนยิว 3,000 คนกลับใจมาเชื่อในพระเยซู หลังจากที่เปโตรเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้คนเหล่านั้นฟัง หลังจากที่เขามาเชื่อแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาทำในกิจการ 42-47 มารวมตัวกันทุกวันมาศึกษาพระคัมภีร์มาหักขนมปังมากินข้าวด้วยกันมานมัสการมาอธิษฐาน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งเขาที่เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายของคริสตจักรเขาเอาตัวเขามารวมกันเพื่อเขาจะประสาน เพื่อเขาจะแข็งแรงมากขึ้นเพื่อเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้น christian ตลอดชีวิตนี้เราเติบโตในการประสานกันและกันไม่ใช่ประสานงานนะครับประสานใจประสานความคิดประสานความสามารถเพื่อเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อวานเขาแต่งงานเพื่อสองรวมเป็นหนึ่ง แต่สองรวมเป็นหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยากมากเพราะอะไรเพราะเขาก็รักกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่100 คนรวมเป็นหนึ่งนี่ยาก ตรงนี้หลายสิบคนรวมเป็นหนึ่งนี่ยากเพราะอะไรเพราะว่าเรามาจากต่างพ่อต่างแม่ การจะมารวมตัวกันหลายครั้งมันมีความหยิ่งหลายครั้งมันมีเคมีข้อโอ้เคมีไม่ตรงไอ้คนนี้เลยเห็นหน้าแล้วก็ไม่ค่อยชอบหลายครั้งเรามีอคติหลายครั้งการมารวมเป็นหนึ่งมันจึงยากกว่า เอเฟซัสบทที่4ข้อ15 16เป็นหลักเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระคัมภีร์พื้นฐานของความจริงของพระเจ้าเกี่ยวกับการประสานกัน แต่ให้เรายึดความจริงด้วยใจรักเพื่อจะจำเริญขึ้นทุกอย่างสู่พระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะ ก็คือเราต้องยึดความจริงเพื่อเราจะมารวมกันเพื่อให้พระเยซูเป็นศีรษะของร่างกายนี้คือพระคริสต์ข้อ16บอกว่าเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นต่อสนิทและประสานกันเห็นไหมต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทาน อวัยวะจะมาต่อกัน ได้จำเริญขึ้นด้วยความรักอวัยวะเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้ว มีคำว่าทำตามความเหมาะสมด้วย นี่เราจึงเห็นการเข้ามารวมตัวกันของแต่อวัยวะมันต้องมีการ เวลาของอะไรหักหรือเราจะมาต่อกันเราใช้กาวถูกไหมครับแต่ว่า ในครอบครัวของพระเจ้าเราใช้อะไรครับเราใช้ความจริงแล้วก็ใช้ความรักเพื่อเราจะมาต่อกันความจริงหนึ่งคือเป้าหมายที่พระเจ้าให้กับเราความจริงหนึ่งคือการให้อภัยการอยู่เพื่อกันและกันการอยู่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าพอมารวมตัวกันสุดท้ายมันจะทำงานอย่างเหมาะสม แต่ว่าการที่ทุกอย่างจะมารวมตัวกันและทำงานอย่างเหมาะสมได้ และเราก็ไม่ได้ perfect ด้วย พระคัมภีร์จึงใช้หลักการหนึ่ง ให้หลักการหนึ่งเป็นหลักการแห่งการประสานความไม่สมบูรณ์แบบเพื่อให้พระกายสมบูรณ์แบบมากขึ้นหลักการนี้เรียกว่าการสามัคคีธรรมวันนี้เราจะมีการมาฟังเรื่องการสามัคคีธรรม หลักการที่พระเจ้าใช้ในการประสานอวัยวะทุกอย่างเข้าร่วมด้วยกันจนให้มันกลายเป็นหนึ่งได้เรียกว่าสามัคคีธรรมภาษาอังกฤษใช้คำว่า fellowship ดังนั้นข้อ 42 จึงบอกว่า เขาทั้งหลายขมักเขม้นขมักเขม้นจำได้ใช่ไหมหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าทุ่มเทให้กับบางสิ่งบางอย่างและหนึ่งในสิ่งที่เขาทุ่มเทคือการสามัคคีธรรมเราจะมาทำความเข้าใจว่าสามัคคีธรรมแปลว่าอะไรเพราะคำคำนี้อาจจะไม่ใช่เป็นคำที่เราคุ้นเคยมากนักถูกไหมครับ เราคุ้นเคย hang out ไปกินข้าวด้วยกันแต่สามัคคีธรรมเราอาจจะยังไม่ได้คุ้นเคย เราจะมาดูว่าสิ่งแรกคือความหมายของการคำว่าสามัคคีธรรมหรือคำว่า fellowship ถ้าจะแปลตรงๆในข้อความนี้ สามัคคีแปลว่าการมารวมกันแปลว่าเอกภาพแปลว่าความพร้อมเพรียงไปไหนไปด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนี่คือสามัคคีถูกไหมครับ คำว่าธรรม <coughs> ธรรมอาจจะแปลว่าธรรมชาติก็ได้แปลว่าความถูกต้องหรือแปลว่าสัจธรรมความจริง ดังนั้นถ้าเอาสองคำนี้มารวมกันจะแปลแบบง่ายๆคือว่าเรามารวมตัวอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อเสริมสร้างกันและกันในทางของพระเจ้าโดยใช้พระคำ make sense ไหมครับมารวมตัวกันโดยมีธรรมโดยมีความจริงโดยมีความรักเป็นตัวประสานเพื่อเราจะจำเริญขึ้นในทางของพระเจ้า ให้เรามาดูในภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษใช้คำว่า fellowship คำคำนี้ถูกใช้ครั้งแรกในกิจการบทที่2ข้อ42ก็คือที่เราได้อ่านไป fellowship เนี่ยมีคำสองคำมารวมกันจึงเป็น fellowship เป็น fellow กับเป็นว่า ship ถ้าแปลไปตาม dictionary ก็แปลแบบนี้บอกว่าเป็นแปลว่าสัมพันธภาพแปลว่ามิตรภาพการคบหาสมาคม กลุ่มที่มี <coughs> กลุ่มคนที่มีความสนใจร่วมกันก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนี่เขาเรียกว่า fellowship จนบอกว่านี้เราจะไปจับหอยด้วยกันมา fellowship เราสนใจเรื่องการจับหอยเรื่องการกินหอยเราก็มารวมตัวกันแล้วเราก็ไปด้วยกัน แต่คำว่า fellowship ถูกใช้ในกิจการบทนี้ด้วยแต่ความหมายของพระคัมภีร์ลึกซึ้งกว่าความหมายของ dictionary ถ้าจะแปลแบบความหมายของพระคัมภีร์เอาคำว่า fellowship จะแปลง่ายๆว่า fellow แปลว่าเพื่อนแปลว่ามิตรภาพ ส่วน ship แปลว่าเรือก็ได้ ship คือตรงๆคือเรือพูดง่ายๆคือคนสองคนคนกลุ่มหนึ่งมาลงเรือลำเดียวกันร่วมเป็นร่วมตายเพื่อจะไปสู่เป้าหมายที่พระเจ้าได้ประทานให้ Fellowship คือการมาลงเรือเดียวกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนั่นคือแปลแบบง่ายที่สุด อาจจะไม่ได้ตรงความหมายของภาษาอังกฤษคือ ship แปลว่าคุณภาพแต่ว่าแปลว่าเรือนะครับ นั่นเองเราแปลว่ามาร่วมเป็นร่วมตายร่วมทุกข์ร่วมสุขเพื่อพระเจ้าอันนั้นคือ fellowship ที่มีความหมายใกล้เคียงกับพระคัมภีร์มากที่สุด ส่วนภาษากรีก fellowship ใช้คำว่า koinonia หรือบางทีผมจะพูดเล่นๆแบบคอยนัวเนียคือนัวเนียอยู่ใกล้ๆเราคือมาอยู่ใกล้ๆเรา koinonia koinonia เนี่ย มีสองคำที่เป็นคำหลักที่เขาแปลกันอันแรกแปลว่าหุ้นส่วนแปลว่า partnership ส่วนอีกคำหนึ่งแปลว่าการแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่น นั่นคือความหมายของ fellowship หรือความหมายของคอยโนเนียที่พระคัมภีร์อยากให้เราเป็น ดังนั้นเองตลอดชีวิต christian จึงไม่ใช่แค่ในเชื่อพระเยซูเท่านั้น แต่ตลอดชีวิต christian เราต้องคอยโนเนีย เราต้องสามัคคีธรรมร่วมกับพระเจ้าและร่วมกับผู้เชื่อ นั่นคือเรื่องหลัก แต่เราจะสามัคคีธรรมอย่างไร พระคัมภีร์เองอธิบายคำว่าสามัคคีธรรมให้กับเราไว้ พระคัมภีร์ใช้แปลได้หลายหลายอย่างด้วยกันเราจะมาดูบริบทของพระคัมภีร์อันแรก2โครินธ์บทที่9ข้อ12ถึง13ใช้คอยโนเนียแปลว่าแบ่งปันแปลว่าแจกจ่าย เพราะว่าการรับใช้การปฏิบัตินั้นมิใช่จะช่วยธรรมิกชนซึ่งขัดสนเท่านั้นแต่ยังเป็นเหตุให้มีใจขอบพระคุณพระเจ้าเป็นอันมากด้วย และเนื่องจากผลของการปฏิบัตินั้นเขาจึงสรรเสริญพระเจ้าด้วยเหตุที่ท่านทั้งหลายยอมฟังและตั้งใจอยู่ในอำนาจของข่าวประเสริฐของพระคริสต์และเหตุฉะนั้นท่านจึงแจกจ่ายแก่เขา และแก่คนทั้งปวงด้วยใจกว้างขวางพระคัมภีร์ตอนนี้อธิบายบอกว่ามีการช่วยเหลือคนที่ขัดสนมีการแจกจ่ายสิ่งเป็นแจกจ่ายความช่วยเหลือไปสู่คนอื่นอันนี้เรียกว่าคอยโนเนียคือการช่วยเหลือ คอยโนเนียถูกใช้ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ10พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์และรับประสบการณ์ในฤทธิเดช เนื่องในการที่พระองค์ฟื้นพระชนนั้นและร่วมทุกข์กับพระองค์ คำว่าร่วมทุกข์นี้แปลว่าใช้ภาษากรีก คอยโนเนียด้วย แสดงว่าการมามีความสัมพันธ์ fellowship หมายถึงว่าการไปร่วมทุกข์ ไม่ใช่แค่ร่วมสุขเฮฮา hang out กินดื่ม แต่เป็นการร่วมทุกข์ด้วยนั่นคือเป็นความหมายของคอยโนเนีย2โครินธ์บทที่8ที่ เปาโลได้ใช้คำคำนี้อีกครั้งหนึ่งแปลว่า partnership คือการมีหุ้นส่วนร่วมด้วยกัน อ่านให้ฟังนะครับ2โครินธ์8ข้อ2ถึง4เพราะว่าเมื่อคราวที่พวกเขาถูกทดลองอย่างหนักได้รับความทุกข์ยาก เขายินดีล้นพ้นของเขาและความลำบากยากจนอย่างที่สุดของเขานั้นก็ล้นออกมาเป็นใจศรัทธาอย่างยิ่ง เพราะข้าพเจ้าได้เป็นพยานว่าเขาศรัทธาถวายด้วยสุดกำลังความสามารถของเขา อธิบายให้ฟังตอนนี้คือ christian ในยุคสมัยเปาโลมีความทุกข์ยากลำบากมากถูกข่มเหงไม่มีเงินมีความแร้นแค้นปรากฏว่ามีผู้เชื่อกลุ่มหนึ่งน่าจะเป็น มาจากแคว้นมาซิโดเนีย พระคัมภีร์บอกเขามีความทุกข์ยากเขามีการถูกทดลองเขาก็เจอความยากลำบากเหมือนกัน ในข้อ4เขาวิงวอนมากมายขอให้เขามีส่วนร่วมในธรรมิกชน ตัวเองไม่มีแล้วนะครับตัวเองขัดสนแต่รู้ว่าพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งมีความขัดสนด้วยเขาจึงไปวิงวอนเปาโลเขาไปขอร้องเปาโลบอกว่าขอให้คนที่โบสถ์เราเนี่ยมีส่วนในการถวายด้วยได้ไหม ให้คนที่โบสถ์เรามีส่วนเป็น partnership กับความทุกข์ของพี่น้องอีกโบสถ์หนึ่งได้ไหมให้คนที่โบสถ์เราในแคว้นของเรามีส่วนเป็น partnership แม้เราลำบากแม้เรายากจนแม้เราถูกข่มเหงเหมือนกันแต่ขอวิงวอนขอร้องถวายมีใครไหมครับอาจารย์อยากจะถวายขอร้องล่ะอยากถวายมากขึ้นอาจารย์รับได้ไหม คือมาขอร้องว่าอยากจะให้มากขึ้นมาขอร้องบอกให้ผมช่วยมากขึ้นได้ไหมให้ผมเป็นพระพรคนอื่นมากขึ้นได้ไหม อันนี้คือ fellowship บางคนแบบมีคนมาขอร้องให้ช่วยยังไม่ช่วยเลย <laughs> ถูกไหมอันนี้แบบมาเสนอตัวแล้วขอร้องบอกให้ผมเป็นพระพรกับคุณด้วยเถอะให้ผมได้ช่วยคุณด้วยเถอะนี่คือ concept หรือหลักการของคำว่าการสามัคคีธรรมการสามัคคีธรรมจึงเป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนนั่งข้างๆเราเพื่อเสริมสร้างกันและกันให้จำเริญขึ้นในทางของพระเจ้า นี่คือสปิริตที่เราอยากเห็นเกิดขึ้นในโบสถ์ เรายินดีจ่ายราคาคนข้างๆเราเป็นหุ้นส่วนเป็น partner ของเราอาจจะไม่ใช่ partner ธุรกิจแต่เป็น partner ชีวิตในพระกายของพระเจ้าหน้าที่ของท่านจึงต้องประสานกับคนข้างๆให้ได้ทีนี้ต้องมาดูว่าเราไม่ชอบที่หน้าใครเราอาจจะเคมีไม่ตรงกับใครคนนั้นแหละเราต้องพยายามไปประสาน คนนั้นแหละคือโจทย์หนึ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราว่าวันหนึ่งเราต้องทำงานร่วมกับเขาให้ได้ถ้าเรามีความคิดแบบนี้มีความตั้งใจแบบนี้คริสตจักรพระเจ้าจะเติบโตและมีสง่าราศีมากขึ้น นั่นคือหลักการแรกความหมายของคำว่าสามัคคีธรรมร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปันขอร้องให้ไปมีส่วนในชีวิตของเขาได้มากขึ้นอยากจะเข้าไปมีส่วน อันที่สองเราเรียนรู้เรื่องระดับ การสามัคคีธรรม มี3ระดับด้วยกัน ระดับแรกเขาเรียกว่าระดับเสริมสร้างความสัมพันธ์มารวมตัวกันมากินข้าวด้วยกันในกิจการมากินข้าวด้วยกันมาหักขนมปังร้องเพลงสนุกสนานมาเล่นเกมทำกิจกรรมด้วยกันใช้เวลาด้วยกันอันนี้ว่าระดับความสัมพันธ์ รับมหาสนิทด้วยกัน communion union คือมาเป็นหนึ่งด้วยกันระดับที่สองระดับเสริมสร้างจิตวิญญาณ ระดับเสริมสร้างจิตวิญญาณหมายถึงว่าการมารวมตัวกันและทำให้อีกคนหนึ่งดีขึ้น การมารวมตัวกันเราหนุนใจเสริมกำลังแนะนำชีวิตตักเตือนให้กำลังใจช่วยเหลืออีกคนหนึ่งดีขึ้นเมื่อเขามาเจอเราอีกคนหนึ่งเขารู้สึกเขาดีขึ้นรับการเติมเต็มเมื่อเขามาคริสตจักรเมื่อเขาไปกลุ่ม life group กลุ่ม care เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีกำลังเพราะอะไรเพราะมีพี่น้องรอบข้างเติมเต็มให้กับเขาจิตวิญญาณดีขึ้น เห็นไหมครับว่าระดับแรกคือแค่เฮฮาปาร์ตี้ สนิทกันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณมากนักแต่ระดับที่สองเป็นระดับเสริมสร้างจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ท่านไป hang out ไปกลุ่มสามัคคีธรรม มันไปถึงระดับที่สองหรือยัง มันไปถึงระดับที่สองที่เราสามารถพูดความจริงด้วยใจรักได้หรือยังมันไปถึงระดับที่สองที่เราสามารถตักเตือนกันและกันได้หรือยัง นั่นคือระดับที่สอง ระดับที่สามเขาเรียกว่าระดับเสริมสร้างพระกาย คืออะไรครับคือทุกข้อต่อประสานกันสนิท มาเจอกันแล้วโบสถ์เติบโตขึ้น มาเจอกันแล้วพระเยซูรับเกียรติมากขึ้นมาเจอกันแล้วต่างคนต่างเติบโตอยากมีใจรับใช้พระเจ้ามากขึ้นนั่นคือการสามัคคีธรรมเป็นการเสริมสร้างระดับที่3ดังนั้นเองทุกครั้งที่เรามาสามัคคีธรรมกันเราคาดหวังว่าทั้ง3ระดับจะได้รับการเสริมสร้างถูกไหมครับ ไม่ใช่กินเสร็จกลับบ้านอาทิตย์หน้ามากินต่อแล้วกลับบ้าน <laughs> แล้วก็มากินไปเรื่อยๆแล้วก็กลับบ้านแค่รู้จักกันมากขึ้นรู้จักเมนูอาหารมากขึ้นแต่ไม่สามารถไปไกลถึงระดับที่2และระดับที่3ยอห์นบทที่16ยอห์นบทที่1 1ยอห์นบทที่ น่าจะยอห์นบทที่1 1ยอห์นมั้งเดี๋ยวจำบทไม่ได้เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนแล้วกัน16นะ ข้อโอเค1ยอห์นบทที่1ข้อ6ถึง7โอเคถูกแล้ว1ยอห์นบทที่1ข้อ6ถึง7ถ้าเราจะว่าเราสามัคคีธรรมร่วมกับพระองค์และยังดำเนินอยู่ในความมืดเราก็พูดมุสา และไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริง แต่เราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตในความสว่างเป็นเหมือนอย่างพระคริสต์ทรงสถิตในความสว่างเราก็สามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน พระมีตอนนี้เราบอกว่า เมื่อเราไปถึงระดับที่3คนจะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา คือเราจะดำเนินในความสว่างจนคนเห็นความสว่างในชีวิตของเราคนจะสัมผัสความรัก ผ่านคริสตจักรของเราผ่านตัวเราผ่านครอบครัวของเราเพราะอะไรเพราะการสามัคคีธรรมของเราเราไปไกลจนถึงระดับที่3คืออะไรครับไปมีผลต่อคนไม่เชื่อ ไปมีผลต่อคนที่ยังไม่เติบโตในพระเจ้า นั่นคือการเสริมสร้างพระกาย ทั้ง3ระดับสำคัญด้วยกันหมดนะครับไม่ใช่ว่าระดับแรกนี่แย่มากไม่ใช่เพราะยังไงเราต้องรู้จักกันมากขึ้นเราต้องรักกันมากขึ้น แต่พอเรามารู้จักพระเจ้าเรารักกันมากขึ้นแบบมีเป้าหมายถูกไหมครับเรารักกันมากขึ้นแบบมีวัตถุประสงค์ไม่ได้ต้องการเอาเปรียบเขาแต่ต้องการพากันไปข้างหน้าเพื่อให้กันและกันเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าและมีผลต่อพระกายของพระองค์ บางคนไปไม่ถึงระดับที่2เพราะว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางใครเตือนก็ไม่ได้ใครแนะนำก็ไม่ได้มีเขาเรียก defense ตัวเองตลอดมีเหตุผลตลอดสุดท้ายคุณก็แค่กินข้าวแล้วก็กลับบ้านถูกไหมครับ ขอพระเจ้านำเราไปถึงการสามัคคีธรรมระดับที่2ที่คนอาจจะเข้าใจเราผิดได้ผมบอกเสมอว่าถ้าอยากจะเติบโตต้องอนุญาตให้คนอื่นเข้าใจเราผิด เช่นเขาอาจจะมาแนะนำเรามาเตือนเราแล้วรู้สึกว่าฮะทำไมมาว่าแบบเราแบบนี้ ค่อยๆฟังเขาเขาคงหวังดีแล้วเขามาเตือนเราถ้าเขาเข้าใจเราผิดเราก็อธิบายเขาฟัง แต่หลายครั้งเขาอาจจะเข้าใจถูกว่าท่านทำผิดแต่ท่านไม่ได้เปิดใจฟังก็เป็นไปได้เหมือนกัน การสามัคคีธรรมเป็นหลักการของพระเจ้าที่มีพลังซ่อนอยู่ข้างใน หลักการนี้มีพลัง พระเจ้าออกแบบหลักการการสามัคคีธรรมให้มันมีพลังซ่อนอยู่ข้างในแต่เงื่อนไขของพลังของการสามัคคีธรรมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไม่สมบูรณ์แบบ หลักการสามัคคีธรรมคือเอาคนที่ไม่สมบูรณ์แบบนิสัยไม่ดีชีวิตไม่ดีมารวมตัวกัน และมันจะเกิดพลัง ถ้าเราเชื่อว่าหลักนี้มาจากพระเจ้า ไม่ใช่ทุกคนสมบูรณ์แบบมารวมกันแล้วเราดีขึ้นนะครับไม่ใช่ ทุกคนไม่สมบูรณ์แบบแต่มารวมกัน โดยมีเป้าหมายเดียวกันรักพระเจ้าและอยากให้ความรักพระเจ้าเติบโตผ่านชีวิตของเราพอมีเป้าหมายแบบนี้พระเจ้าจะใช้ความไม่สมบูรณ์แบบของเราแต่ละคนและทำให้เราสมบูรณ์แบบมากขึ้น หลักการสามัคคีธรรมสมบูรณ์แบบ แต่จะเกิดผลก็ต่อเมื่อคนที่ไม่สมบูรณ์คนที่มีข้อบกพร่องตั้งใจมารวมตัวกันและเสริมสร้างให้เกิดการสามระดับในการสามัคคีธรรมเอเมนไหมครับ ดังนั้นเองเห็นใครเราไม่ชอบใครบอกเอานั่นแหละคือแผนการพระเจ้าถูกไหม ก็หลักการสามัคคีธรรมคือเอาคนไม่สมบูรณ์แบบไงมารวมกันไงเอาเด็กฝ่ายวิญญาณมารวมกันไงเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คนที่เข้าใจพระคัมภีร์เราจึงจะรู้ว่าอ๋อมัน make sense นั่นคือหลักการของพระเจ้า บางคนย้ายโบสถ์ไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะไม่ชอบก็ย้ายไม่ชอบก็ย้ายไม่ชอบก็ย้าย เขาขาดความเข้าใจว่าพระเจ้าเรียกเรามาอยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นเพื่อเราจะมาผูกพันตัวเป็นบ้านฝ่ายวิญญาณของเรา มีพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณคอยดูแลชีวิตของเรา แต่บางคนขาดความเข้าใจดำเนินชีวิตแบบเอาความสบายใจเท่านั้นสุดท้ายก็พลาด christian เราไม่ได้ดำเนินชีวิตเอาโดยเอาความสบายใจเป็นหลัก ถูกไหมครับ เราเอาความสบายใจของพระเจ้าเป็นหลักถ้าท่านทำให้พระเจ้าสบายใจก็จบ ผมเห็นใจหลายคนที่อาจจะเข้ากับคนอื่นได้ยาก บางคนมีความรู้สึกว่าเข้ากับใครไม่ได้เลย บางคนมีความรู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่ต้อนรับเรา เวลากินข้าวก็ไม่มีใครชวนเรา จะไปแฮงเอาท์เขาก็ไม่ชวนเรารู้สึกว่าเราไม่ฟิตกับกลุ่มไหนเลยอาจจะเป็นกลุ่มที่โรงเรียนกลุ่มที่ที่ทำงานหรือกลุ่มในคริสตจักร ผมเห็นใจบางคนเขาเรียกว่า เจอคนเยอะไม่ได้เจอคนเยอะและแบตหมดเคยเจอไหมฮะคือคนเขาเนี่ย เจอคนไม่เกิน3คนเสร็จแล้วจะเหนื่อยมากแล้วจะกลับบ้านแล้วไม่อยู่ไม่ไหวแล้วบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่สุดท้ายเอง คุณก็ต้องตัดสินใจมาถึงจุดที่ว่าก็ต้องเอาชนะมันให้ได้ ถูกไหมครับชีวิตเราจะหนีไปเรื่อยๆไม่ได้เพราะอะไรเพราะสุดท้ายเราจะมาถึงจุดหนึ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนเราจนเราสามารถเข้ากับคนทุกประเภทได้ แน่นอน background ครอบครัวเราจะต่างกันแต่สุดท้ายพระเจ้าอยากสร้างเราจนมาถึงจุดที่เราสามารถเข้ากับคนทุกประเภทได้ถ้าแบตหมดก็มี power bank สิครับถูกไหมฮะ คือชาร์จระหว่างโบสถ์ก็ได้อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะไป retreat ด้วยกัน ให้เวลาเมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบไป retreat ไม่ค่อยชอบไปอะไรกับคนเยอะๆไปแล้วผมก็จะเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยอยากอยู่คนเยอะๆมันวุ่นวายใช่ไหมบางคนเป็นคนไทยคิดอย่างนี้นะเจอบ่อยมากไม่ค่อยอยากจะอยู่กับคนไทยคนไทย นินทา คุณก็คนไทยนะนึกออกไหม <laughs> คุณก็คนไทยนะอะไรอย่างเงี้ยอย่ากลัวที่อยู่คนเยอะๆเดี๋ยวมันชินไปเอง เรียนรู้ที่จะปรับตัวผมเจอหลายคนแบบย้ายโบสถ์ไปเรื่อยๆผมบอกว่าทำไมย้ายล่ะก็เข้าใครไม่ได้รู้สึกโบสถ์นี้ก็อันนี้ก็ไม่ดีโบสถ์นี้คำเทศก็ไม่ชอบบโบสถ์นี้นมัสการไม่ดีก็ไปเรื่อยๆผมว่าคุณมีปัญหาแล้ว สุดท้ายคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับใครได้สักคนหนึ่งถูกไหมฮะคุณจะไม่มีบ้านฝ่ายวิญญาณไปตลอดชีวิตเลยแล้วก็อ้างว่าอะไรไม่ดีคุณอ่ะไม่ดี 100% ผมมั่นใจ ขาดความเข้าใจในพระเจ้าและขาดความเข้าใจในการรู้จักตัวเอง หลายคนจึงทำตัวดูเหมือนฝ่ายวิญญาณยังหาโบสถ์ไม่เจอ คือจริงๆคุณหยิ่งมาก คุณไม่ได้เปิดใจแสวงหาพระเจ้าจริงๆไม่ยอมให้ใครสักคนหนึ่งเป็นพี่เลี้ยงคุณจริงๆสุดท้ายคุณก็ไปเรื่อยๆมาไม่สามารถมาถึงสามัคคีลำดับที่2คือคนไม่สามารถเตือนคุณได้แนะนำคุณได้แนะนำปุ๊บก็ไป งั้นอยากจะหนุนใจว่าทุกอย่างที่เราทำในโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นรีทรีตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มระหว่างสัปดาห์ที่เรากินข้าวด้วยกันเราทำสิ่งต่างๆด้วยกัน เราต้องการให้สามัคคีธรรม3ระดับเกิดขึ้นในคริสตจักรของเรา เพื่อชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมในการติดตามพระเจ้าเอเมนไหมครับให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้อวยพรเราให้เรารู้จักพระองค์มากขึ้นรักพระองค์มากขึ้นรักคริสตจักรมากขึ้น กล้าที่จะเปิดชีวิตออกให้คนอื่นเข้ามามีส่วนในชีวิตเรา อย่าให้ความคิดผิดๆแบบคนในโลกนี้ทำให้เรา ถอยห่างจากการสามัคคีธรรมถอยห่างจากการผูกพันตัวกับคริสตจักร ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ